หมอริทเปิดคำพูดที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องพูดกับคนไข้แบบนี้ จากที่ทราบกันว่าหมอริทเรืองฤทธิ์หรือริทเดอะสตาร์ประกาศพร้อมช่วยเหลือในหมอริทช่วยโควิด บอกใครที่ยังติดต่อหาความช่วยเหลือไม่ได้ หรือรอรับการช่วยเหลือไม่ไหวส่งเรื่องมาทางนี้ครับแท็กหมอริทช่วยโควิด ล่าสุดหมอริทได้มีการไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่ชาวเน็ตตัดมา หมอริทพูดทำนองตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์มา ไม่เคยคิดว่ามีวันไหนที่ต้องพูดกับคนไข้ว่าหมอก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว มันมืดแปดด้าน เหตุมันเกิดจากปัญหาโครงสร้างจริงๆนะ ความที่ช้าของระบบทำให้การเข้าช่วยเหลือคนไข้ช้าตามไปด้วย บางคนอาจไม่ทันตามข่าวตายคาบ้านแบบนี้ ซึ่งทางด้านชาวเน็ตต่างแห่เข้ามาให้กำลังใจหมอริทและทีมงานจำนวนมากเลยล่ะค่ะ